ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ต้านไม่ไหวอุดมรัตนอมฤตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขอถอนตัวเป็นอาจารย์พิเศษนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่เราทราบนะครับว่าวันนี้นะครับนะครับต้องบอกว่านักศึกษาเนี่ยก่อนที่นะครับอาจารย์อุดมเนี่ยนะครับคุณอุดมเนี่ยนะครับรัตนอมฤตที่เป็นตุลาการศาลเนี่ยนะครับโดนนักศึกษาร่ารายชื่อเพื่อจะทำการถอดถอนสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณอุดมเองเนี่ยครับก็ลาออกจากอาจารย์พิเศษเองตรงนั้นนะครับยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ประเด็นสำคัญนะครับที่นักศึกษาเนี่ยนะครับร่ารายชื่อด้วยเหตุผลต่างหากเหตุผลที่นักศึกษาร่ารายชื่อเนี่ยมันคือเหตุผลที่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรืออาจารย์อุดมนะครับที่บอกว่าเป็นอาจารย์พิเศษเนี่ยครับคุณอุดมเนี่ยที่เป็นอาจารย์พิเศษเนี่ยน่าจะตอบคำถามสังคมน่าจะตอบคำถามนักศึกษาเพราะสิ่งที่นักศึกษาพูดเนี่ยผมบอกเลยครับว่ามันเป็นสิ่งที่ทำลายขบวนการยุติธรรมทำลายกฎหมายทำลายหลักนิติธรรมนิติรัฐหรือเปล่าอันนี้คือต่างหากประเด็นแต่สุดท้ายแล้วนะครับคุณอุดมเลือกที่จะลาออกเองแต่ไม่เคลียร์ตรงนี้ไม่ทำให้นะครับนักศึกษาเข้าใจไม่ทำให้นักศึกษานะครับได้เห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจในฐานะที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับในการวินิจฉัยแบบนั้นด้วยเหตุผลอะไรด้วยแนวทางอะไรและสิ่งที่ตัวเองทำนะครับไปตรงตามนิติธรรมนิติรัฐนะครับยืนยันแบบนั้นแต่วันนี้เลือกที่จะไม่ตอบอะไรแล้วอ่ะมันก็กลายเป็นปัญหาอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังนะครับว่าวันนี้จริงๆแล้วประเด็นตรงนี้ที่นักศึกษาร่ารายชื่อด้วยประเด็นอะไรตรงนี้สำคัญมากกว่าอยากให้ทุกคนจับตาตรงนี้ครับอุดมรัตนอมฤตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยขอถอนตัวจากการเป็นอาจารย์พิเศษที่มอทแล้วหลังเราองค์กรนักศึกษานิติศาสตร์นะครับ นะครับหลังนะครับอ่า หลังเหล่าองค์กรนักศึกษาคณะนิติศาสตร์นะครับแห่ร่ารายชื่อถอดถอนเหตุไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินยุบก้าวไกลจากกรณีของการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาจนทำให้สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์องค์การนะครับนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะกรรมการนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีจดหมายเปิดผนึกถึงคณะ คณะบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอให้ถอดถอนอุดมรัตนอมฤตหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจากการปฏิบัติหน้าที่อาจารย์พิเศษนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมแฟนเพจ เฟซบุ๊ก สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตได้โพสต์ข้อความระบุไปแล้วไปรับอย่ากลับมาอุดมรัตนอมฤตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขอถอนตัวจากการเป็นอาจารย์พิเศษแล้วหลังสภานักศึกษาองค์การนักศึกษาและคณะกรรมการนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ร่วมร่ารายชื่อถอดถอน ทั้งนี้สำหรับจดหมายเปิดผนึกที่ขอให้มีการถอดถอนอุดมรัตนอมฤตจากการเป็นอาจารย์พิเศษนั้น ในตอนหนึ่งของจดหมายมีการระบุเอาไว้ด้วยว่าฟังดีๆนะครับ นี่คือการระบุเอาไว้ที่แบบโอ้โหนะครับจากคำวินิจฉัยในครั้งนี้ แม้แต่เพียงการตีความรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามหลักการที่สอนแก่นักศึกษา การยึดหลักนิติวิธีและหลักนิติธรรม ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของนักกฎหมายที่ยังไม่ปรากฏต่อสายตาของนักศึกษาและประชาชน การปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่อาจเป็นตัวอย่างที่ดีแก่นักศึกษาได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากนะครับเป็นผู้ที่เป็นอาจารย์สอนกฎหมายมหาชนกลับกลายเป็นผู้ที่กระทำสิ่งที่น่าละอาย เช่นนี้เสียเอง โอ้โห อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นข้อมูลที่บอกได้เลยครับว่านี่แหละครับทำไมถึงไม่ออกมาชี้แจงทำไมไม่ถึงไม่ออกมาพูด แต่การที่ลาออกอยากคิดว่าเรื่องนี้จบ เท่ากับว่าวันนี้นะครับ นักศึกษาประชาชนและคนทั่วไปหมดศรัทธากับคนที่เป็นอาจารย์ และคำถามคือวันนี้องค์กรตุลาการอย่างศาลรัฐธรรมนูญเอ่ออย่างศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นองค์กรอิสระเนี่ยนะครับ จะหมดเสื่อมศรัทธาขนาดไหนครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ